อยากนั่งนะ แต่คงไม่กล้าซื้อหรอก ท่าทางจะราคาถูกมากเลยคันนี้ ถูกเกินไปเราไม่กล้าจับ <laughs> มาวันนี้พาคุณผู้ชายมาดูรถนะคะ คุณผู้ชายขาหล่อๆเท่ๆ นี่เลยจ้า จัดไป เป็นไง รุ่นนี้ งามแต๊ค่ะ รุ่นปี 2007 นะคะ มาดูราคากันจ้า นี่ 73,500 ยูโรนะคะ งามขนาดไหนดูกันเอาเองเลยนะคะ รีวิวรถให้ดูนะคะ วันนี้เผื่อคุณผู้ชายสนใจนะคะ มือสองนะ แต่แบบอย่างเท่อะ love เลยอะ รอยตำหนิเขาก็จัดการเรียบร้อยแล้วนะ แต่รุ่นนี้ใช้ได้เลยนะ สวยงามมาก สวยงามแบบรักเลย รักเลยค่ะ ไฟท้ายก็อย่างน่ารักเลย แหมวัยรุ่นอีกสักหน่อยนะ เปรี้ยวๆนิดนึงนะ โอ๊ยแซ่บ